เพื่อนๆสามารถลดอัตราการอู้งานของอี channel นี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ในวันนี้เรามาอยู่กับรายการ Character Profile ครั้งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้จะเป็นซีรีส์ของสาวเมดแห่งคิวทอสอีกเช่นเคย และรอบนี้ก็จะเป็นของเมดสาวแว่นผู้สง่างาม คุณอากาเนะ Murokasa Akane สาวเมดอายุ 16 ปี ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปีที่ 2 สังกัดของเจ้าตัวก็คือแก๊งเมดนรก C&C แห่งสถาบันมิลเลนเนียม ตัวเธอมี codename ประจำตัวก็คือ Zero Three ทางด้านกายภาพ อากาเนะเป็นสาวน้อยสวมแว่นที่มีท่าทางสุภาพอ่อนโยน ดูเรียบร้อย เธอสูง 164 เซนติเมตร มีผมบลอนด์สีน้ำตาล ส่วนสรีระของเธอนั้นมันก็ค่อนข้างจะโดดเด่น ก็ บึมๆคือเรือนะ แต่อย่างไรก็ตาม ปกติอากาเนะจะไม่ค่อยสวมใส่ชุดที่แสดงเรือนร่างของเธอสักเท่าไหร่ เธอมักจะอยู่ในชุดเมดที่ดูเรียบร้อยตั้งแต่หัวจรดเท้า บุคลิกภายนอกของอากาเนะเป็นสาวน้อยที่ให้อารมณ์แบบพี่สาวใจดี ดูสุภาพเรียบร้อย อ่อนหวาน ดูใจเย็น มีเหตุผล ซึ่งที่จริงแล้วมันก็มีแค่บางส่วนเท่านั้นแหละที่จริง ซึ่งหากจะแชร์กันแบบไม่เกรงใจเลยก็ คุณเมดอากาเนะนั้นไม่ใช่คนที่ใจเย็นแต่อย่างใด แล้วก็ใจดีเฉพาะบางเวลาเท่านั้น แม้ว่าเจ้าตัวจะอารมณ์เสียอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีการแสดงท่าทางออกมาง่ายๆ ทุกอย่างนั้นจะถูกซุกซ่อนไว้ภายใต้รอยยิ้มที่แสนอ่อนโยนของเจ้าตัว นอกจากนั้นอากาเนะจังยังเป็นคนที่ขี้อายและตื่นเต้นได้ง่าย เวลาที่เจอคนที่ทำให้เธออายนั้น ตัวเธอมักจะแก้เขินโดยการหนีหน้าไปโดยอ้างว่าจะไปทำโน่นทำนี่ อากาเนะนั้นมักจะสวมใส่ชุดเมดอยู่เกือบตลอดเวลา นั่นก็เพราะว่าตัวเธอเป็นเมดนั่นแหละ ซึ่งเธอก็มีอาชีพเป็นเมดจริงๆนะ กรณีนี้มันจะต่างจากนัมเบอร์คนอื่นที่ใช้ชุดเมดบังหน้า แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวอากาเนะไม่ชอบชุดแบบอื่น ตัวอากาเนะจังนั้นโอเคกับชุดทุกรูปแบบขอให้มันมีธีมเดียวกันก็คือสามารถใช้รับใช้หรือปฏิบัติผู้เป็นนายท่านของเธอได้ แม่ก็ช่างเป็นคุณเมดที่มีจิตวิญญาณของคุณเมดอัดแน่นอยู่ในจิตวิญญาณเสียเหลือเกิน แต่ที่น่าตลกก็คือในบางครั้งตัวเธอกลับลืมไปซะสนิทว่าตัวเธอเป็นเมด ซึ่งอากาเนะก็มีหน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันสำคัญมาก นั่นก็คือการรับคำสั่งจากเซมินาเพื่อนำมาอธิบายให้กับสมาชิกและท่านหัวหน้าได้เข้าใจ ภายใต้ชุดเมดที่แสนสุภาพและนุ่มนวลของอากาเนะจังก็มักจะมีของที่ไม่ควรมีอยู่ด้วยเสมอ ซึ่งนั่นก็คือระเบิดสารพัดชนิด ซึ่งแต่ละอันก็มีอานุภาพเพียงพอที่จะทำให้อีกฝ่ายนั้นสยบอยู่แทบเท้าเธอได้ ในส่วนของร่างกายนั้น ภายใต้เรือนร่างที่แสนบอบบางนุ่มนวลของอากาเนะนั้น ซุกซ่อนความแข็งแกร่งไว้อย่างไม่น่าเชื่อ เธอเป็นสาวใช้ที่ค่อนข้างแข็งแรงมาก ซึ่งนอกจากความแข็งแรงทางร่างกายแล้ว อากาเนะก็ยังเป็นคนที่รวดเร็วอีกด้วย ในส่วนของอาวุธประจำกาย ตัวอากาเนะจังใช้เวลลอตซึ่งเป็นปืนพกลูกเลื่อนแบบติดตั้งอุปกรณ์เก็บเสียง ตัวปืนถูกสร้างขึ้นมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ปืนนี้มักจะใช้ในหน่วยแทรกซึมหรือขบวนการต่อต้าน โดยมันมีจำนวนการผลิตเพียง 2,800 กระบอกเท่านั้น ในส่วนของอาวุธประจำตัวของเธอนั้น มันเป็นอาวุธที่เธอใช้ป้องกันตัวเฉยๆ และก็ไม่ใช่อาวุธหลักของเธอ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วอากาเนะจะเน้นการใช้ระเบิดมากกว่าปืน ทางด้านความสามารถด้านการต่อสู้ อากาเนะนั้นแสดงให้เห็นในเนื้อเรื่องว่าตัวเธอแข็งแกร่งมาก เธอมีทั้งความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและก็ยังมีความเร็วด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าตัวเธอนั้นมีทักษะการต่อสู้ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ด้วยท่าทางที่มีมารยาทและแสนสง่างามนั้น ก็มักจะทำให้ศัตรูบางกลุ่มคิดว่าเธอนั้นเป็นสาวน้อยที่อ่อนแอและไร้พิษสง ทว่าคนพวกนั้นมักจะมีจุดจบที่ไม่สวยนัก ซึ่งอากาเนะจังก็มักจะเรียกการทำงานของเธอว่าการเก็บกวาด เธอเป็นที่รู้จักกันในอีกฉายาหนึ่งว่า Sweeper Master หรือผู้ชำนาญด้านการเก็บกวาด ซึ่งฉายานี้ไม่ได้มาจากโชคช่วย มันมาจากวิธีการดำเนินการในการจัดการเป้าหมายของเธอต่างหาก นั่นก็คือเธอมักจะแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มของเป้าหมาย ด้วยการสร้างความประทับใจในฐานะเมดของเธอ จากนั้นก็ค่อยกวาดล้างศัตรูอย่างสิ้นซาก ด้วยอาวุธที่เธอชำนาญ ซึ่งมันก็คือไอ้นั่นแหละ หมายถึงระเบิดอะไอ้ที่บึ้มๆนั่นแหละ นอกจากทักษะการใช้ระเบิดที่ยอดเยี่ยมแล้ว อากาเนะจังก็ยังเป็นคนที่วางระเบิดได้รวดเร็วและแนบเนียนมาก ซึ่งในบางครั้งอีกฝ่ายไม่ทันรู้ตัวเลยว่า ตัวเธอนั้นวางระเบิดไว้ตั้งแต่เมื่อไร ตรงนี้ถ้าเราเปรียบเทียบว่าเนรุนั้นเป็นไม้ช็อตยุงแล้วก็อากาเนะจังก็คือดีที่มีไว้ฆ่าแมลงที่น่ารำคาญที่มันรวมตัวกันอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากสำหรับ C&C ทางด้านหน้าที่การงานนอกจากอากาเนะจะทำงานในส่วนที่เป็นของ C&C แล้วเธอก็ยังเป็นเมดด้วย ดังนั้นอากาเนะจึงเป็นคนที่ทำงานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานทำความสะอาดที่เธอชำนาญ หรือจะเป็นซ่อมรูโบบนอาคาร ซึ่งเธอก็ถนัดเช่นกัน รวมถึงงานดูแลผู้คนและงานเอกสารด้วย ซึ่งทุกอย่างน้องอากาเนะนั้นทำได้อย่างรวดเร็วและยอดเยี่ยม ในส่วนความสัมพันธ์ อากาเนะจะเกี่ยวข้องกับสมาชิกชมรม C&C ซะเป็นส่วนใหญ่ งานตามปกติของเธอนั้นก็คือการดูแลท่านหัวหน้าเนรุ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งเนื้อแต่งตัว หรือควบคุมไม่ให้ตัวเนรุนั้นโดดงาน อากาเนะไม่ค่อยแสดงท่าทางที่กลัวเนรุสักเท่าไหร่ แต่ตามปกติหากมันไม่ได้มีปัญหาอะไร อากาเนะก็มักจะปล่อยผ่าน แต่หากมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสในบางครั้งเธอก็ใช้กำลังในการลากท่านหัวหน้าไปทำงาน ในส่วนของอาซึนะกับคาริน อากาเนะจะดูแลทั้งคู่ในบางครั้ง แต่ในส่วนของคารินนั้นจัดว่าเธอเนี่ยแหละเป็นคนที่ดูแลอากาเนะมากกว่าที่อากาเนะจะดูแลเธอ นั่นก็เพราะว่าในบางครั้งที่อากาเนะฉุนขาด เธอก็มักจะลงมือจัดหนักให้อีกฝ่ายเสมอ แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นคารินก็มักจะห้ามไม่ทัน ในส่วนของยูกะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อากาเนะเจอบ่อยสุด โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องภารกิจที่ได้รับการไหว้วานมาจากเซมินาอีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวอากาเนะนั้นทำงานในส่วนของการอธิบายรายละเอียดและเนื้อหางานได้เป็นอย่างดี ติดที่ว่าหลังจากเสร็จภารกิจ ตัวเธอก็ไม่ค่อยจะกล้าสู้หน้าของท่านเฮรัญญิกแห่งเซมินาสักเท่าไหร่ นั่นเพราะว่าหลายครั้งหลายหนความเสียหายมันมักจะมากเกินกว่าที่คุณแม่แห่งเซมินาจะสะกดอารมณ์เอาไว้ได้ อันที่จริงแล้วน้องอากาเนะก็เป็นตัวการสำคัญคนหนึ่งเลยล่ะที่ทำให้ตัวเลขความเสียหายมันหนักขนาดนี้ สำหรับเซนเซนั้น อันนี้อากาเนะแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าตัวเธอนั้นเป็นห่วงเซนเซ เธอรู้ว่างานของเซนเซมันค่อนข้างมาก แล้วก็เธอมีเวลาที่จะมาปฏิบัติค่อนข้างน้อย อันนี้ขอใช้คำว่าปฏิบัตินะ เพราะว่าคุณอากาเนะเองก็ใช้คำนี้อยู่เป็นประจำ อากาเนะไม่ได้เรียกเซนเซว่าคุณครูหรือเซนเซ แต่จะเรียกแทนว่านายท่าน เพราะเธออ้างว่าตัวเธอเป็นเมด การจะเรียกอย่างสนิทสนมนั้นมันค่อนข้างจะเสียมารยาท ด้วยความสามารถที่ตัวเธอนั้นทำได้ทุกอย่าง เธอจึงสามารถช่วยงานได้อย่างดีเยี่ยม เรียกได้ว่าเป็นเลขาที่ดีได้เลยทีเดียว แต่ว่านะ ตัวเธอเองก็จัดอยู่ในกลุ่ม stalker ที่คอยติดตามเซนเซเป็นระยะระยะเช่นเดียวกัน ซึ่งข้อมูลที่เธอได้รับมานั้นก็ได้รับความช่วยเหลือมาจากทางเวอร์ทัสอีกที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเธอไปใช้วิธีไหนในการขอความช่วยเหลือจากเวอร์ทัส เอาเป็นว่าอากาเนะนั้นสามารถเจอเราได้ทุกที่ทุกเวลา และรหัสผ่านห้องของเรานั้นตัวเธอก็รู้แล้วด้วย เรื่องราวภารกิจของคุณเมดอากาเนะ บ่อยครั้งที่เราเห็นอากาเนะมีภารกิจแบบฉายเดี่ยว แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นภารกิจที่สเกลเล็กเนาะ แต่มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอต้องรับภารกิจเดี่ยว ซึ่งมันเป็นสเกลใหญ่ ซึ่งมันคือการล้วงข้อมูลจากบริษัทใหญ่อย่างไคเซอร์คอปออกมาแฉ ในงานนี้เราจะได้มากับเธอด้วย ซึ่งอากาเนะเป็นคนที่จะเข้าไปในอาคารและรวบรวมข้อมูลออกมาเอง โดยเธอบอกว่าหากใน1ชั่วโมงเธอยังไม่ติดต่อกลับมาก็รบกวนด้วยนะ ทว่าด้วยเหตุผลบางอย่างอากาเนะจึงพลาดท่าถูกจับมัดรวมกับเราไว้ ซึ่งหากถามว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มันก็มาจากประโยคของเธอที่ว่า หากเธอยังไม่ติดต่อกลับมาก็รบกวนด้วยนะ ซึ่งไอเราก็คิดว่าให้เราตามไปช่วย จริงๆแล้วอากาเนะอยากให้เราติดต่อไปที่ C&C ต่างหาก แต่เธอดันไม่บอกให้ชัดเจน ซึ่งในส่วนของวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้เธอก็มีอยู่เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือการใช้ระเบิด ทันทีที่ระเบิดทำงานความวุ่นวายก็เริ่มขึ้น เราเจ้าหน้าที่ของไคเซอร์คอปต่างพากันก่นด่าสาปแช่งไอตัวต้นคิดที่จับเมดมาเป็นตัวประกันโดยวลีที่ว่า
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งกับเมดทำไมไม่ฟังกันบ้างเลยฟ้า
หรือไม่ก็
เมดคนนั้นน่ะเป็นพวกของ C&C หรอกเหรอ
ซึ่งจากที่ฟังน้ำเสียงก็กำลังวุ่นวายกันอยู่พอตัวเลย ท้ายสุดด้วยความหัวร้อนพวกมันเลยพยายามบุกเข้ามาทำร้ายตัวประกันด้วยระเบิด แต่ว่า พวกเขานั่นแหละที่กลายเป็นเหยื่อของระเบิดไปเสียเอง นั่นก็เพราะว่าน้องอากาเนะได้วางระเบิดเอาไว้หลากหลายที่แล้วนั่นเอง แต่พวกเราเองก็ไม่รอด เราโดนแรงระเบิดซัดจนปลิว แต่ก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์เพราะว่าด้านล่างนั้นมีของที่ช่วยรับแรงกระแทกเอาไว้ แม้ว่านั่นมันจะต้องทำให้เจ็บตัวไปสักหน่อย แต่ก็ถือว่ารอดมาได้อย่างเฉียดฉิว ท้ายสุดเรื่องราวมันก็จบลงไปได้โดยดีอีกคดีหนึ่ง คนร้ายถูกจับขึ้นศาลเพื่อรับโทษในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ว่าจะมีเมดสาวที่แสนบอบบางอย่างน้องอากาเนะอยู่คนเดียว แต่ว่าก็จงระวังเพราะเธอผู้นี้สามารถสร้างความชิหายได้เยอะเอาเรื่องเลยทีเดียว เรื่องราวต่างๆของอากาเนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเนื้อหาของ C&C ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภารกิจร่วมกันละนะ ตัวเธอจัดว่าเป็นบุคลากรที่แสนสำคัญในทีม และภารกิจของเมษาผู้นี้ก็ยังมีอีกหลายคดีที่เราให้ตัวเธอนั้นไปเก็บกวาด โอเค วันนี้ก็ขอจบเรื่องราวของ Murokasa Akane สาวเมดมือระเบิดแห่งชมรมเมด C&C เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนไหนที่คิดว่ามันสั้นไปไหม ใช่ครับ มันสั้นเพราะว่าผมพยายามตัดให้มันสั้นลงเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากจะแนะนำติชมก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงมาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่ก็ขอแบบสุภาพอีกเช่นเคยเนาะ ซึ่งในส่วนของคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันในรอบหน้า บ๊ายบายจ้า